มันมันเป็นอะไรครับผม
ทำไง
มันเป็นอะไรโชว์ก่อนโชว์ให้เขาดูก่อนมันคืออะไร
น้ำตา squidgame
มันคืออะไรนะ
ไหนลองลองเลียดิ
น้ำตา squidgame
เรียได้หวานไหม
ลองเลียดิหวานไหม
แหวน
อ่าทำไงครับ วิธีการคือ
เอ๊ะ
มันแข็งมากใช่ไหม
แข็งแข็งจริง
เหรอ
พูดดีๆพูดชัด
แข็งจริงครับ
แข็งจริงแก๊ป
มันจะออกไหมเนี่ย
โอ้บอกว่าไม่ออกอ่ะ
ให้มีช่วยอ่ะ
ว่ามิงมิงทำไป
ให้มีช่วยเชียร์มิ้งก่อน
เดี๋ยวก่อนเอามา
อย่าเพิ่งสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน
แตกแตก
แปลกไหม
ๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผมกำลังทำอะไรครับ
อ้าวแปะ
มันทำอะไรอ่ะ
แตก
อ่า
แตกเลย
มันคืออะไร
เตะแล้ว
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่ต้องตายแล้วเตะ
อ่ะกินก่อนลองชิมก่อนรสชาติไงลองกินก่อน รสชาติไงครับ
อร่อย
มันเป็นขนมอะไรนะ
เออไม่กิน
เหรอครับ
อันนี้อร่อยกว่าที่ปังซื้อไหม
วันนี้อร่อยกว่าวันนั้นไหม เหรอ
แล้วว่ามันแบบเค็มอ่ะ
ไหนยกให้คนดูนะยกให้คนดูมันแตกยังไง
มันแตกยังไงมันแตกสองคำมันแตก
ว้าแตกแล้วแพ้เลยดิ
แพ้ไหม
ว่ามาพบกันใหม่นะคะบอกดิ
แล้วก็ใหม่ครับบาย
ผมไม่รู้เรื่อง